วันนี้เป็นวันที่3พฤษภาคมพุทธศักราช 2558 งานของหลวงพ่อวันที่ 27 ที่ผ่านมา หลวงพ่อเองก็อยากจะให้พวกเรา ทบทวนเหมือนกันนะ ประชุมกันทบทวนว่างานของพวกเรา ที่ทำมานั่นนะ ปีนี้มีอะไรบ้างขาดตกบกพร่องพวกเราจะได้หาจุดบกพร่อง ในงาน เพราะปีหน้าปีต่อไปพวกเราจะได้ รู้จักเงื่อน ถ้าปีหน้าเราทำต่อไปก็เหมือนกับ งมเข็มในมหาสมุทรอีก มันก็ จะลำบากแต่ถ้าเรา หาจุดบกพร่องเอาไว้ แต่เราก็ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายหรอกแต่ว่าการทำงาน มันต้องมีลักษณะว่าแต่ละแห่ง มันก็คงจะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้ผมก็อยากจะแจ้งข่าว ค่าใช้จ่าย ในวัดของเรา ให้กับพวกเราได้ทราบว่า ในงานของ จตุปัจจัยของวัด แล้วก็จตุปัจจัยของมูลนิธิ และก็จตุปัจจัยของญาติโยม ที่เขามาร่วมทำบุญ ในวันเกิดของหลวงพ่อเนี่ย รวมกันแล้วเป็นเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ พวกเราก็ควรจะทราบเพราะปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่ใช่ เป็นปัจจัยของผมผมถึงจะรับมาเมื่อไหร่ ผมก็ถือว่าเป็นของกลาง เป็นของวัด จะให้เกิดประโยชน์ภายในวัด วัด ไม่ใช่ให้เกิดประโยชน์สำหรับ คนใดคนหนึ่ง หรือว่า จะเป็นใครก็ตาม อยู่ในวัดของเราหรือโยมผู้เกี่ยวข้อง แต่มีความจำเป็น จะต้องได้ใช้ปัจจัย อันนี้เราก็ต้องหารือกันพูดกัน แล้วก็ให้ไป แต่ถ้าไม่จำเป็น เก็บไว้ก่อน ใช้เมื่อข่าวจำเป็นจริง ไม่ใช่ว่าคิดได้คิดสะดวกก็ใช้ไป เพราะปัจจัยอันนี้เป็นปัจจัยของพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมเข้ามาถวาย ก่อนที่เราจะใช้เราต้องคิด ให้รอบคอบซะก่อน จึงจะใช้ไป แต่ในวัน 27 ที่ผ่านมา พระเกือบ300 องค์ หมู่พวกเพื่อนก็จัดถวายเป็นธรรม ผู้พระอยู่ในละแวกนี้ก็ถวาย องค์ละเท่านั้นเท่านั้น ผมก็เอา เป็นพระผู้ใหญ่น่าจะเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยนะ ถ้ามาทางไกลค่ารถค่าน้ำมันของท่าน ควรจะเพิ่มขึ้นอีกนะ ผมก็ได้บอกหรือว่าพระที่มาจรมาตอนเช้าที่ท่านไม่ได้มาตอนเย็น เราก็เอาให้เป็นส่วนตัว ให้มอบให้แก่กับโซเฟอร์และปวารณาให้ท่าน เราไม่ต้องประกาศอีก เพื่อถวายท่านมาในงานของเรา สิ่งเหล่านี้ผมก็ได้บอกแนะคณะ กรรมการคณะทำงาน ผมก็ได้มอบให้จตุปัจจัยให้ ผมไม่ได้เกี่ยวข้องหรอกผมไม่ได้มาลงมา ดูแลแต่มอบ ให้คณะที่พระที่ โยมที่ทำงาน ปัจจัยถวายพระวันนั้นหมดไป700,000 กว่านะ 750,000 และก็ค่าหนังสือนี่ยังไม่ได้จ่ายนะ 450,000 เหมือนกัน และก็ค่าซีดี ทำ10 แผ่น 475,000 อันนี้ก็ยังไม่ได้จ่าย แล้วก็ มอบของให้ชาวบ้าน6 หมู่บ้าน911 ครัวเรือน อันนี้เป็นของโยม เขารวมกันถวายเขาก็จัดมาแล้วก็ถวายตัวเลขให้ผม อันนี้ 469,270 บาท มอบเต็นท์ ให้6 หมู่บ้าน จำนวน12 ตัวตัวละ 13,500 บาทอันนี้เป็นเงิน 162,000 บาท อันนี้เราจ่ายไปแล้วเงินวัดจ่าย แล้วก็ค่าอาหาร เตรียมงานถึงครัวเขาเบิกมา อันนี้ 78,000 อันนี้เสียไม่จ่ายไม่มาก แล้วก็เราได้ตกลง เราได้ตกลง ถวายวัดสำขามถ้ำยาวก่อนหน้านี้ แต่ท่านมาในงานของเราเราก็เลยจัดถวายท่านไปเลยเพื่อร่วมสร้างศาลา 200,000 บาท ร่วมสร้างศาลาที่วัดสำขามถ้ำยาวในวัดของเรา จ่ายไปถวายไป รวมแล้วเป็นเงิน 2,614,270 บาทนะ แล้วก็ ผมไปเมื่อวานนี้อีกนะ อันนี้ก็ควรจะแจ้งให้หมู่พวกเพื่อนทราบล่วงหน้า แต่เราก็ยังไม่ได้ จ่ายเราแต่ว่ารับว่าจะจ่าย รับเอาไว้นะ สร้าง โรง สำหรับให้เด็กทานอาหารกลางวัน เพราะเดี๋ยวนี้เด็กตั้งเป็นพันกว่า เวลาทานอาหารเวลา ตอนเที่ยง เวลาฝนตก ปัญหาที่ซ่อนไม่ได้ เขาครูโรงเรียนเขาก็ ติดต่อกับผมมาหลายปีแล้ว ผมก็มีแต่ แต่ปีนี้ผม เขามาในงานวันเกิดของผมเขาก็เลยเอาแปลนมาให้เลย เขาเสนอเลย ยังขาดเงินประมาณ ล้านกว่าบาทครับหลวงพ่อนะ เราก็รับไว้แต่เมื่อวานเนี่ยผมไปผมก็เลย ให้ เรียกเข้ามาแล้วก็เลยบอกเอาตกลงให้นะ ตัวนี้ก็1,500,000นะ แล้วก็ท่านนิคมขุดสระน้ำที่จังหวัดกำแพงเพชร ขอมา ผมขอเงินทั้งมันประมาณสัก 7-8 หมื่น สระน้ำ9 ไร่ ผมอยากจะได้ที่ดินด้วย ผมเห็นว่าก็น่าเป็นประโยชน์เพราะแต่แก่ก็อยู่ไม่กี่องค์ ใกล้ๆท่านนพดลนั่น ขอมา 80,000 ผมเลยให้ เดี๋ยวจะโอนให้นะ 100,000 นี่แหละอันนี้ก็คือ การใช้จ่ายภายในวัดของเราอย่างที่ได้เรียนให้ทราบ คือมีความจำเป็นแต่ละวัดแต่ละแห่งไม่เหมือนกัน ผม ในเมื่อมีในภายในวัดของเราโลกใกล้วัดของเรา ผมก็เคยได้แจ้งให้หมู่พวกเพื่อนได้ทราบ เพราะนั้นเรื่องจตุปัจจัยที่ได้มาภายในวัดของเรา ผมเองจะใช้อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบนะ เว้นเสียแต่สงใช้จุกๆจิกๆภายในวัดมีอยู่บ้าง อันนี้คือปัจจัยสี่ถ้าไม่ทำความเข้าใจไม่บอกกล่าว ให้การฟังมันก็หมู่พวกเพื่อนบางองค์ก็อาจจะว่าอึมครึม คล้ายๆกับว่า ไม่ ไม่จะแจ้ง เนี่ยอันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง แต่สรุปแล้วก็คือผมคิดว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มา เป็นเงินของพี่น้องประชาชนก่อนที่จะใช้จ่ายอะไรต้องคิดให้ดี ให้ไว้ เขาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาเขาไม่ได้ฝากฝังให้ หลวงพ่อเองใช้อีลุยชุยแฉก แต่เขาถวายมาเขาไว้ใจในหลวงพ่อ คิดว่าหลวงพ่อคงจะใช้ให้เกิดประโยชน์ เขาจึงได้มอบคือจึงได้ถวายมา เพราะนั้น เมื่อเขาไว้วางใจ มอบความไว้วางใจกับเรา เราเมื่อได้รับมาแล้ว เราต้องคิดให้ถี่ถ้วนให้จะใช้อะไรเนี่ยอย่างที่ผมอธิบายให้หมู่พวกเพื่อนฟัง ตั้ง4 5 6 7 รายการ ผมก็มั่นใจว่า เงินไปในทางที่ถูกต้อง ถวายพระสงฆ์ที่มาในงานก็ใช่ ท่านมาในงานของเราท่านมีน้ำใจ เราก็ควรจะถวายท่านพระเกือบ300 องค์ชีเกือบร้อยเหมือนกันชีตั้ง6 70 กว่า70 กว่าชีคนละ ถวายท่านถวายชีคนละ1,000 บาทก็ไม่มากนะ แต่ถ้ายังไงก็ชีก็มีเป็นผู้มีอติเรกราบน้อย เป็นแม่ชีเสียสละมาบวชในพระพุทธศาสนา พวกเราที่เป็นพระก็ควรจะ ให้เป็นค่าใช้จ่าย สำหรับเขาบ้างอันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง สรุปแล้วก็คือผมเนี่ยเป็นตระกูลชีนะ ผมเห็นชีเนี่ยผมก็ยัง เมตตาเขาเพราะเหตุอะไรเพราะผมเป็นตระกูลชี คุณแม่แก้วก็เป็นชีคุณย่าก็เป็นชีคุณอาก็เป็นชี ญาติพี่น้องเกือบจะว่าเป็นชีหลายๆคนทีเดียวเลยผู้ที่เข้ามาสู่วัดวาศาสนารักษาศีลแปดเนี่ย อันนี้ก็ควรจะเนี่ยเวลาผมไปคุณแม่ชีแก้วคราวที่แล้วเนี่ย ผมก็ปัจจัยของวัดของเราเนี่ยนะไปถวาย แม่ชีเกือบเป็นไรเป็นร้อยกว่าเลย ให้องค์ละพันละพันเหมือนกัน เนี่ยผมไปที่ไหนผมก็ ให้ชีนะ ให้ความสำคัญผู้ปฏิบัติธรรม แต่ส่วนหนังสือก็เหมือนกันหรือ MP3 ผมว่าหนังสือ MP3 เนี่ยมันเป็นการเผยแผ่ธรรมะ เราควรจะ ใส่ใจเป็นพิเศษอีกเหมือนกัน เพราะว่าธรรมะ ถ้าให้แต่อาหารทางโลกอย่างเดียว แต่ไม่ให้เผยแผ่ธรรมะ ทางด้านจิตใจ อย่างที่ผมเคยพูดเคยเล่าบอกว่าเลี้ยงร่างกายเนี่ยเลี้ยงขนาดไหนก็เลี้ยงไปเถอะ เดี๋ยวแก่เฒ่าชราแล้วก็ตายในที่สุดแต่เลี้ยงธรรมะเนี่ย ศึกษาธรรมะอย่างน้อยก็ เป็นผู้มีธรรมะในจิตใจ จิตใจเขาเหล่านั้นท่านเหล่านั้น ก็จะได้เห็น บรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งถึงจะไม่ได้บรรลุถึงพระโสดาบันก็เถอะ ก็รู้แจ้งด้วย สบายใจ ในการ ได้ฟังได้ศึกษาได้ปฏิบัติมั่นใจ มั่นใจในเรื่องนั้นๆมั่นใจในเรื่องศีลมั่นใจในเรื่องทานมั่นใจเรื่องสมาธิ เพียงแค่นี้เราก็น่าจะพอใจ เราก็ไม่ใช่ว่าจะให้ท่านเหล่านั้นได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลหรอก แต่ อธิบายให้ฟังด้วยความมั่นใจด้วยความเชื่อในระดับพื้นฐานเบื้องต้น เพียงแค่นี้เราก็น่าจะพอใจ แต่ถ้าได้ขั้นสูงกว่านั้นก็ไม่ต้องว่าถึงละ ยิ่ง เราก็แสดงความยินดีอย่าง สุดอกสุดใจด้วยเหมือนกัน เพราะนั้นเรื่อง ไทยธรรมที่พวกเราที่ทำมา แต่นี่ก็ทั้ง MP3 ด้วยทั้งหนังสือด้วยผมก็ยังไม่ได้คุยกัน ในมูลนิธิแต่ก็ตั้งชื่อแล้วล่ะตั้งชื่อว่าควรจะเอา มูลนิธิวิริยะณศีลวัน ออกมาจ่าย แต่ก็ยังไม่ได้คุยกันถ้าคุยกันถ้าไม่มีใครคัดค้าน เราก็คงจะเดินตามนั้นถ้าไม่มีใครคัดค้านก็ไม่เป็นไร เราก็เอาจตุปัจจัยของวัดของเราเนี่ยนะ ที่ได้มา ร่วมสมทบเขาถวายมากน้อย ผมเองไม่ได้คิดหนักใจเพราะบวชมานะผมบวชมาไม่ได้บวชมาเพื่อวัตถุภายนอกพูดง่ายๆผมบวชมาเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อหาทางพ้นทุกข์ ถ้ามีการทะเลาะกันเรื่องจตุปัจจัยเรื่อง ของภายนอกแล้วผม <laughs> สะบัด หัวเลยสะบัดคอเลยสะบัดก้นหนีเลย เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้บวชมาเพื่อสิ่งเหล่านั้น ถ้ามีความจำเป็นเอาบอกมา มีความจำเป็น มากน้อย เราพร้อมที่จะ ให้กับผู้ที่จำเป็น ถ้าไม่จำเป็นเราจะไปเอาไปทำไมเราเป็นพระเป็นเจ้าบวชมาเพื่อ หาทางพ้นทุกข์ เราจะไปใช้หรือชูแจกเอาเราจะไปเก็บหอมรอมริบ โลภโหโมกนะก็ไม่ใช่เรื่องอีกเหมือนกันเพราะนั้นผมบอกไปเลยว่า มนทินของพระ ผู้ใดก็ตามไปเป็นเจ้าอาวาสไปเป็นผู้ใหญ่มนทินของสัมมณะ คือนักพรตนักบวชหรือว่าเจ้าอาวาส หรือพระเนี่ยคือผู้หญิง กับเงิน ให้ระวังเอาไว้ ผมพูดเตือนย้ำ ใน MP3 ของผมก็คงจะได้ยิน หลายครั้งเพราะนั้น สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวง ก็อยากจะย้ำอีกเหมือนกันไม่ใช่ย้ำเตือนแต่หมู่เพื่อนย้ำเตือนของเตือนผมอีกเหมือนกัน แต่ถึงยังไงก็ตามผมก็ยังคิดอีกเหมือนกันนะ ต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยอายุของผมเนี่ยจะเฒ่าแก่ชราไปเรื่อยๆ ปีนี้ก็70แล้ว71เข้ามาแล้ว แต่หากว่าพวกท่านทั้งหลาย พวกลูกน้องทั้งหลายลูกศิษย์ทั้งหลาย ทั้งรุ่นเก่าทั้งรุ่นใหม่ ถ้าว่าการกระทำของผมสิ่งใดก็ตาม พวกท่านทั้งหลายครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยไม่เหมือนครั้งก่อนละ ไม่เหมือนครั้งก่อนๆทั้งก่อนๆท่านเข้มงวดกวดขันในเรื่องนี้ แต่ทำมาคราวนี้ทำไมท่านจึงหย่อนยาน หย่อนยานผิดปกตินะเนี่ย อันนั้นแปลว่ามันผิดปกติแล้วให้พวกท่านทั้งหลาย ที่เป็นศิษย์ของผมที่จงรักภักดีรักเคารพในผมนะ พวกท่านทั้งหลายต้องประชุมกันหารือกันแต่จะให้ผมมอบ ความไว้วางใจกับผู้ใดใครองค์หนึ่งไม่ได้เพราะเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องของคณะสงฆ์คณะศิษย์ คณะศิษย์ทั้งหลายต้อง พยุงปีก เข้ามาพยุง มันจึงจะถูกนะ ไม่ใช่ต่างคนต่างเฉยและทะเลาะกันอีกต่างหาก คนหนึ่งก็เข้ามากับเข้ามาหาอาจารย์ให้อาจารย์ดามองค์อื่นอีกต่างหาก ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น ให้เข้ามาพร้อมกัน แล้วก็ ปรึกษาปรารภกัน ก็ ตักเตือนหรือบอกกล่าว แล้วก็ให้พวกท่านทั้งหลายเข้ามา ช่วยกันคิดช่วยกันจัดการ ไม่ใช่ว่าจะปล่อยปละละเลย เห็นครูบาอาจารย์อย่างผมเนี่ยเลื่อนเลอะเลือนเลือน เลือนเลือนลางๆเพราะอายุแก่ พวกท่านทั้งหลายก็ไปตบปีกหัวเราะดูถูก เหยียดหยามอย่างนู้นอีกไปอย่างนู้นอีก อันนั้นมันไม่ถูกนะอันนั้นไม่ใช่ผู้หวังดี ถ้าผู้หวังดีแล้วก็ มีอะไรเกิดขึ้น ในสำนักหรือในตระกูลของเรา ให้พวกท่านทั้งหลายพร้อมกัน หันหน้าเข้าหากัน ปรึกษาปารภกัน ท่านบวชมาเพื่ออะไร ผมยังสอนพวกท่านทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาผมไม่ได้สอนให้พวกท่านทั้งหลาย ในเม็ดเงินเม็ดทอง ในอาหารการบริโภคในปัจจัยสี่นะผมสอนบอกกล่าว ให้กับพวกเราท่านทั้งหลายเพื่อมรรคผลนิพพาน อย่ามาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันนั้นเป็นจุดประสงค์ของผม ผมไม่ได้สอนให้พวกท่านทั้งหลาย ให้ร่ำให้รวยให้เป็นอาเซีย ให้หาเงินหาทองนะให้สร้างวัดสวยๆนะ ผมไม่ได้สอนอย่างนั้นผมเองผมก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเหมือนกันมีมาทำไม่ให้เดือดร้อนไม่ให้เป็นหนี้เป็นสิน ทำด้วยความ จงใจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทำด้วยความ เป็นศีลเป็นธรรมตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นั่นแหละอันนี้ก็ขอฝากไว้กับพวกเราทุกๆท่านนะ พวกว่าผมเนี่ยมันจะแก่ไปข้างหน้าพูดแล้ว แล้วก็ผมก็เห็นครูบาอาจารย์ ก่อนหน้านี้ของผมที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของผม ที่เห็นมา บางทีก็ มีลูกศิษย์ ไม่หวังดีหัวหมอปอหลอ เข้าอยู่ใกล้พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็นั่นแหละ ยุยงให้บอกกล่าวให้ท่าน โดยมากพระผู้เฒ่าหรือว่าพระที่มีอายุพรรษา ท่านก็เชื่อพวกลูกศิษย์ที่อยู่ใกล้ๆท่านนั่นแหละ พออยู่ทั้งวี่ทั้งวัน ผู้อยู่ใกล้ชิดถ้าไม่เป็นธรรมนะ เป็นธรรมเป็นกิเลสโลภโมโลภโหโมคนะ ราคะโทสะโมหะนะอยู่ใกล้ๆนะแล้วก็ยุยงให้ครูบาอาจารย์ ด่าองค์นั้นด่าองค์นี้ ท่านก็ไม่รู้อะไรท่านเหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์ ถ้าเรายื่นข้อมูลผิดนะ ข้อเพียงคอมพิวเตอร์มันก็คิดผิดไปด้วยเหมือนกันนะเพราะอะไรเพราะ เรายื่นข้อมูลเข้าไปผิดนะ ถ้ายื่นข้อมูลเข้าไปถูกคอมพิวเตอร์ก็คิดถูกนะ อันนี้ถ้าหากว่าพวกผู้อยู่ใกล้ เอาข้อมูลเข้าไป ยุยง ให้ครูบาอาจารย์ทำไง ท่านก็ฟังผู้อยู่ใกล้ผลก็ด่าคนนั้นด่าคนนี้ ผลที่สุดลูกศิษย์ลูกหาเลยแต่กระจุยกระจายกัน ไม่เป็นเอกฉันท์สิ่งเหล่านี้ พวกท่านทั้งหลายให้ฟังเอาไว้ ต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยให้เอาเทป หรือ MP3 ม้วนนี้ก็ได้ ให้ไปพูด เปิดให้การฟัง หลวงพ่อสั่งเสียนะ ถ้าเมื่อเฒ่าแก่ชรามาแล้ว มอบความไว้วางใจกับลูกศิษย์ทุกคนผู้มีธรรม ไม่ใช่มอบลูกศิษย์ลูกหาผู้มีกิเลสนะ เราจะไม่มอบ ความไว้วางใจกับกิเลสราคะโทสะโมหะนะ เราจะมอบความไว้วางใจกับศิษย์ผู้มีหิริโอตตัปปะ มีศีลมีธรรม มีคุณธรรมมีศีลธรรมมีจริยธรรมที่ดี อยู่ในหลักพระธรรมวินัยเคารพในหลักพระธรรมวินัยเป็นหัวใจ และก็หวังพ้นทุกข์ในวัฏสงสารถึงแดนพระนิพพาน เนี่ยเรามอบความไว้วางใจถึงจะไม่ถึงแดนพระนิพพานก็เถอะนะ แต่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมุ่งหวังพระนิพพาน อย่างเดียว แล้วว่าการพูดการแสดงออกมาแต่ถึงยังไงก็ตาม อย่าก้าวร้าวอย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันถ้าว่าใครแรงมา เราก็ต้องหา มุมหลบแล้วก็ศึกษากันว่ามันพูดอย่างนี้มันถูกไหม มีเหตุผลไหมท่านพูดหรือท่านทำอย่างนี้ นะอยากจะให้พวกเราท่านทั้งหลาย หารือกัน ปรึกษาปารภกัน หาช่องทางหาแนวทางที่เป็นธรรมที่ถูกต้อง เพราะนั้นเรื่องโลกทั้งหลายแหล่ ผมเอง ไม่ได้มุ่งหวังมีแต่มุ่งหวังจะทำยังไง พ้นทุกข์ในวัฏฏะสงสารเท่านั้นแหละพอเห็นครูบาอาจารย์บางองค์ เมื่อเฒ่าแก่ชรามาแล้วนะ ที่แตะก่อนท่านก็ตำหนิองค์อื่นแต่พอมาท่านก็ ท่านได้ทำเองเพราะอะไร เพราะว่า ผู้อยู่ใกล้ชิดก็ดี เพราะว่าใจของท่านอีกอย่างหนึ่งท่านก็อ่อนลงไป สรุปแล้วก็คือ จะเอายังไงที่พูดยังไง อย่างลูกศิษย์ลูกหา ถ้าสมัยอยู่กับ ครูบาอาจารย์สมัยท่านยังน้อยยังหนุ่ม ท่านวางตัวยังน้อยหนุ่ม เด็ดขาด อยู่ในหลักพระธรรมวินัย อยู่ในกรอบของ ธุดงควัตร ทำอะไรทุกอย่าง อยู่ในกรอบ อันนั้นคือกลุ่มหนึ่ง พอกลุ่มหนึ่งต่อมาพาเมื่อเท่าท่านเฒ่าแก่ชรา ครูบาอาจารย์องค์เดียวกันนั่นแหละ ในเมื่อท่านเฒ่าแก่ชราท่านก็ปล่อยวาง ปล่อยวางท่านก็ไม่เข้มงวดกวดขัน ในเรื่องวินัยเรื่องธุดงค์ เรื่องการเป็นอยู่การคบค้าสมาคมกับคู่คน ต่างๆเพราะท่านเหนื่อยแล้วท่านไม่เอาแล้วท่านปล่อยวางแล้ว แต่ในพวกลูกศิษย์รุ่นหนึ่ง ก็มายึดเอารุ่นนี้แหละ เอายึดที่ท่านปล่อยวางเนี่ยเอาท่านไม่ว่านั้นท่านเห็นว่านั่นนี่ ท่านก็ไม่เห็นทำอย่างนู้น สมัยนู้น แต่พวกที่อยู่รุ่นเก่ารุ่นที่ท่านเคร่งในวินัย ก็เอ๊ะ ทำไม แต่ก่อนท่านไม่เห็นพูดทำอย่างนี้นะ ผลที่สุดก็นั่นแหละลูกศิษย์ต่อลูกศิษย์รุ่นใหม่รุ่นเก่านะ กันแหนะกันแหนกัน ขัดง้างกัน ทะเลาะวิวาทกัน ได้ง่ายๆสิ่งเหล่านี้ให้พวกเราท่านทั้งหลายให้สังเกตที่ผมพูดให้ฟังนี่นะ สมัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่าน ยังเด็ดเดี่ยวยังน้อยหนุ่มท่านก็วางอีกหมาดหนึ่ง แต่เมื่อท่านเฒ่าแก่ชรามาแล้วท่านก็วางอีกหมาดหนึ่ง ปล่อยวางอีกในระดับหนึ่ง เพราะนั้นให้พวกเราท่านหลายให้สังเกตทั้งสองระดับอย่างที่ผมพูดให้ฟังเนี่ย จริงไหมให้พวกท่านทั้งหลายให้ฟัง ฟังและศึกษาเอาไว้ ผมก็เหมือนกันผมฟังสั่งเสียเรื่องของผมอีกด้วยเหมือนกัน สมัยเมื่อผมเป็นพระ ในระดับหลังๆผมพาหมู่พวกเพื่อนปฏิบัติอย่างไร ต่อไปภายภาคหน้า หมู่พวกเพื่อน เห็นผมแล้ว และครูบาอาจารย์ แปลกแตกต่างอย่างไรนี่แหละ แต่ถึงยังไงก็ให้พวกเราท่านทั้งหลายยึดตามแนวแถว ที่ผมพาดำเนินตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรก นั่นแหละพาดำเนินแต่เมื่อเฒ่าแก่ชราไปแล้วนะ ก็ให้พวกท่านทั้งหลายมองอีกในมุมหนึ่งในลักษณะอย่างหนึ่ง แต่ถึงยังไงก็ประคองประคอง ให้ดูเอาไว้นะ เพราะอันนั้นคือความแก่ความเฒ่าความแก่ความชรานะ มันเป็นไปได้ทั้งหมดเพราะนั้นผมจะพยายาม เมื่อผมระลึกได้ผมก็จะพยายามพูดให้ กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟัง เป็นระลอกระลอกระยะระยะเหมือนกันนะเพราะว่าผมเคย เห็นและสังเกตมา กับเรื่องราวๆที่ผ่านมานะ วันนี้ก็ อากาศก็อบอ้าวพอสมควรเอาตอนนี้ไปสวดท้ายปฏิโมกข์